สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเต้ช่อง Pt.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้มาอยู่กับ map อ่า UFO Simulator นะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อืมคำว่า Simulator มันก็ <laughs> จะเป็นแนวที่เหมือนเรามีสัตว์เลี้ยงเนาะเยอะแยะอะไรประมาณนี้ แล้วก็โจมตี monster อะไรประมาณนี้นะครับน้องๆอันนี้เต้ก็จะมี UFO อยู่ อันนึงนะ เออคือแบบมันก็ต้องอัพ UFO อะไรเรื่อยๆอะครับแล้วส่วนใหญ่มันก็จะมี monster เนี่ย monster คือคนเนี้ยเรามี UFO เราก็ต้องเอา UFO ดูดดูด monster นะครับประมาณนี้นะ เราก็จะต้องมาส่วนใหญ่เราก็ต้องมาเก็บครับน้องๆเนี่ยมาเก็บอ่า monster พวกนี้นะก็เก็บเงินแล้วก็อัพ UFO นะครับน้องๆอันนี้เต้ก็ทุก monster เวลาเราจัดการได้อะมันจะ drop ของด้วยนะ drop สวมใส่ของสวมใส่เลยมาเนี้ยแต่ว่าเต้ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่ว่ามันใส่ auto อะเหมือนใส่อัตโนมัติอันไหนที่ได้ใหม่แล้วมันก็จะใส่อัตโนมัติเลยครับน้องๆ เนี่ยถึงเอาจริงๆแล้วก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นพวก simulator หรือเป็น tycoon นะครับเวลาเล่นนะ อันนี้เต้เล่นได้ก็ประมาณเกือบชั่วโมงกว่าได้นะครับ map นี้นะ แต่ว่าก็ถือว่าก็โอเค ลูกเล่นก็ แปลกใหม่ดี แล้วแต่ว่า อย่างที่บอกน้องๆ มันก็จะต้องเปิด map ไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าเต้ก็อยากจะบอกว่าไอ้ map พวกนี้นะ เวลาเล่นน่ะ คือถ้าเรามี อ่าปัจจัยในการสนับสนุนทาง Robux เงี้ยเราก็จะไปได้ไวครับ แล้วก็อาจถึงจะไปแบบ ไวเวอร์เลยไวเวอร์เวอร์เลยประมาณเนี้ยก็ น้องๆหนูๆบางคนที่ยังไม่ได้มีกำลังหรือว่าอะไรที่ค่าขนมโรงเรียน หรือบางคนมีได้ค่าขนมโรงเรียนเก็บก็สนับสนุนผู้พัฒนาเกมได้ครับน้องๆก็เอาจริงๆแล้วเต้ไม่ได้ว่านะว่าเออเด็กเติมเกมเติมอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือความสุขในอีกแบบของเรา แต่ว่าการเติมเกมของเราเนี่ยเราอย่าต้องไปเดือดร้อนผู้ปกครองครับน้องๆเหมือนกับว่าไปเอาเงินแม่มาแอบขโมยเงินแม่เงินพ่ออะไรเงี้ยคือมันไม่โอเคครับก็เกมเขาสร้างมาให้เล่นฟรีก็ได้ครับน้องๆแล้ววันหนึ่งที่น้องๆมีกำลังที่น้องๆจะเติมก็เติมเต้ก็ไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าเพื่อนนาเกมเต้บอกตรงว่าเขาก็ ทำเกมมาให้เล่นเออเรามีแบบมีน้ำใจมีกำลังที่จะสนับสนุนเขามันก็โอเคครับ อย่างที่ของพี่เต้เต้ก็เอาจริงเต้ก็นิดนึงนะก็หลายเกมเหมือนกันนะก็เอาเป็นกำลังใจผู้ผู้ทำเกมหลายๆคนละกันครับ เพราะว่าเต้ก็เป็นคนผู้เล่นเล่นเกมเนาะมีเกมใหม่มาก็เล่นเนาะแล้วก็มีเราสามารถติชมได้อะไรส่วนไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับตัวเราเราก็แค่ถอยออกมา แต่ก็ไม่ต้องไปตำหนิรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับเพราะผู้พัฒนาเกมเขาก็อยากทำเกมมาในดีอยู่แล้ว แต่ว่าคือความเขาเรียกว่าความถูกใจความต้องการมันก็จะต่างกันเนาะ อ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูครับว่าเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกว่าที่เต้เล่นนะมันเป็นยังไงนะ นะครับน้องๆอันนี้ก็หลังจากที่เต้ได้ไปประมาณเล่นประมาณเกือบชั่วโมงเนาะเต้ก็สามารถอัปเดต UFO ตอนนี้ UFO ก็จะมีประมาณ สามสี่ ลำแล้ว และเงินก็เพิ่มได้ไวมากครับ แต่ตอนเริ่มแรกนะเพิ่มทีละ ยี่สิบ สามสิบ ความมอนจะตายได้นะครับโอ้โหใจแทบขาดเลยอันนี้ก็ดูได้เก็บเหรียญทีเป็นล้าน อืม แป๊บเดียวนะครับน้องๆก็เนี่ย กัดฟันอันนี้ อ๋อ เปิดมา สอง เอ็ม เนาะ แวบ ไปเราไปดูเลย ว่าของเราจะเด่นขนาดไหน มอนเตอร์มันก็จะมีดาวมากขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะ ส่วนใหญ่แล้วได้เห็นไอ้ถ้าเป็นสีขาวอะมันจะได้น้อยสุดมั้งในกลุ่มนะ แล้วก็จะมีสีเขียว มีสีฟ้า มีสีม่วง เต้ก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่ไม่ใช่สีขาว เต้เก็บไว้ก่อนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย สีม่วงเงี้ย เอาเต้ไปได้เพชรตอนไหน เว้ยนี่มีสีฟ้า สีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้ ดูด นี่ดูด ดูด เอาเป็นเรา เราเป็น ยู เอฟ โอ เนอะ ก็จะดูดเขาขึ้นมานะครับ แต่ว่าไปเราก็ยังไม่ได้เด็ดขนาดนั้นนะ ยังไม่ได้แบบดูดได้ไวขนาดนั้นนะ โอ้ย อีตัวเขียวนี่สองตัวสามตัวเลยนะ โอ้โห มันเดินนักเลงมากเลย เอาดูด ดูด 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 อันนี้เราก็อัพ ยู เอฟ โอ ได้ไปอัพ ยู เอฟ โอ ของตัวเองนะครับ น้องๆ ก็อยู่ในขั้นประมาณ ห้า ล้าน ห้า เอ็ม อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวพอเราได้จุดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะไปอัพอีกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสีสันของเกมนะครับ น้องๆ เออ คือสนุกเพลินๆนะครับ เป็นมี ยู เอฟ โอ บินตาม แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะ มันก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ช้าเอาพอสมควรเลยเนี่ย แสดงว่า ยู เอฟ โอ ได้ยังเอาตรงๆไปตรงมายังกากอยู่ครับน้องๆ กากมาก เห็นแล้วเหนื่อยอ่ะ เอาแต่ถามว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันเสีย คือมันตายอ่ะ มันตายแล้วจะได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้จะมี สิบเอ็ด ล้านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้เก็บดูนะ ฮะ ได้ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านนะครับน้องๆได้เงินประมาณยี่ตัวละ ยี่สิบห้า ล้านนะ แต่เมื่อกี้นี้เต้ เออ เอานี่นี่ อีตัวม่วงตัวเนี้ย มันต้องได้เยอะแน่เลยอะ ตัวเมื่อกี้ยังได้ ยี่สิบกว่าล้านเลยใช่ป่ะ เดี๋ยวดูอีตัวม่วงนี่ได้เท่าไหร่โอ้โห ดูดนานนานเนาะ จวบจับ จวบจับเนี่ย เอา เอา เร็วเร็ว หกหมื่นกว่านะครับน้องๆ แต่นานมาก โอ้โห อันนี้ก็ยังพอได้สมควรนะ นี่นี่ดูอีตัวม่วงจะได้เท่าไหร่ ปึ๊บ ได้เก็บละ โอ้โห ได้เพิ่มมาประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านเลยครับน้อง สุดยอดเลยนะ อันนี้ลูกเจี๊ยบเหรอ อ่ะ เปิด เอาเปิดไม่ได้นะครับ ต้องเปิดอันแรก ได้รู้สึกว่ามันยังอืดๆอยู่เนอะ ในตัวเราอะ ดูดแบบอืดๆมากเลยนะ มนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวมาบิน อ่า แต่ไอตัวสีขาวแป๊บเดียวครับ ยู เอฟ โอ เราก็โหดนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวต้องไปอัพ ยู เอฟ โอ ใหม่อีกแล้ว อันนี้เรากลับมาอัพบ้านเราก่อน โห เรามีรวยมากเลย มีเป็นร้อยกว่าล้านเลยนะครับ แต่ปลด ปลดอีกตัวหนึ่ง ปลด ยู เอฟ โอ อีกตัวหนึ่งต้องใช้เงิน หนึ่งพัน ล้านนะ อัพ อัพให้หมด และอย่างที่น้องเข้าใจกันนะ simulator มันต้องเกี่ยวกับการผสมตัวของสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วเนอะ แล้วก็มีค้าขายมีอะไรก็ว่าไป แต่ว่าไอ้เงินจริงคงไม่น่าใช่ครับ แต่มันเป็นค้าขายอ่ะ มันก็คือปกตินะ คือค้า ใช้คำว่า อ่า ใครมี ใครอัปเกรดตัวดีแล้วมาแบ่งปันดีกว่า ก็ถามว่ามันก็ผสมแล้วมันก็ซื้อกันในเกมนะครับ เงินมันก็หมุนอยู่อย่างนี้แหละ ไอ้เกม ไอ้เงินที่มันเข้ามามันก็เป็นเงิน Robux นะ ที่ว่าจะไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรประมาณนี้ครับ อ่า โอเคครับ งั้นคลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่า simulator มันก็จะยาวๆไปเลยเล่นกันยาวๆ ก็มาดูวิธีเล่นเอยอะไรเองสอบ คือสอด <laughs> คล้องกับ map ไหนอะไร map ไหนก็มาเพลินๆครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เออ โอเคครับ คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับน้องๆ